เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า หนึ่งกระบวนท่าสังหารศัตรูขั้นแปด สมบัติศักดิ์สิทธิ์ของประเทศของคุณอยู่ในมือของพวกมันและนี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ของกองทัพกบฏขั้นแปด ซูเย่กล่าว ใบหน้าของมหาพลันเคร่งขรึมเขาคิดว่ากองทัพกบฏมีขั้นแปดสองคนคิดไม่ถึงว่ามีถึงสามซึ่งมีจำนวนเท่ากับกองกำลังต่อสู้ระดับสูงของกองทัพรัฐบาล วันนี้มันต้องตาย ซูเย่เหยียดมือออกและชี้ไปที่ห้องโถงใหญ่อีกครั้งและกล่าวการสืบทอดวิชาถูกซ่อนอยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังบนผนังทั้งสี่ของห้องโถงใหญ่ มหาเหลือบมองไปที่ห้องโถงสีหน้าของเขากลายเป็นเย็นชาก่อนพุ่งตรงไปยังยอดฝีมือขั้นแปดหลอมสามโดยไม่ลังเลรมรันพันตูกันอย่างดุเดือด เมื่อเห็นดังนี้ซูเย่ยิ้มเล็กน้อยเขาใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไปในด้านข้างห้องโถงเมื่อเห็นตัวประกันที่ตื่นตระหนกทั้งสามสิบคนเขาก็พูดทันที ผมมาเพื่อช่วยทุกคนตามมา ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันใดซูเย่รีบวิ่งออกจากแดนลับพร้อมกับตัวประกันโดยไม่พูดอะไร ส่วนทั้งสองคนนั้นก็กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดจึงไม่มีเวลาสนใจพวกเขา เมื่อออกจากแดนลับซูเย่พาตัวประกันสามสิบคนออกไปนอกเมืองโดยอำพรางกายไว้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก อีกทางด้านหนึ่ง จินฉางไห่และพวกหลิวเทียนจั่วที่กำลังรออย่างใจจดใจจ่อเมื่อเห็นซูเย่พาตัวประกันสามสิบคนกลับมาอย่างปลอดภัยคนที่เห็นต่างยินดีเป็นอย่างยิ่ง ส่วนในใจลึกๆพวกเขาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เร็วเข้าเร็วเข้าขึ้นรถ จินฉางไห่เรียกตัวประกันให้ขึ้นรถ พวกคุณก็ขึ้นรถไปกัน ซูเย่พูดกับหลิวเทียนจั่วทีมเจรจามีกำลังคนไม่พอ พวกเราต้องไปด้วยต้องคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัย แล้วนายล่ะ หลิวเทียนจั่วรีบถาม ผมปิดท้ายเอง ซูเย่หันกายมองไปยังพื้นที่คันกินแล้วเอ่ยเร่งพวกคุณรีบไป ไปด้วยกันเถอะ จินฉางไห่โน้มน้าว ไม่ต้องสนใจผมเวลาเหลือน้อยแล้ว ซูเย่ขมวดคิ้วพลางกล่าวการต่อสู้จะจบลงแล้วพอถึงเวลานั้นไม่รู้ว่าอัฟกันจะกลับลำหรือเปล่าขึ้นรถไป จินฉางไห่พยักหน้าสูดหายใจเข้าลึกแล้วขึ้นรถไปกลุ่มของหลิวเทียนจั่วก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มทุกคนขอบคุณซูเย่แล้วแยกกันขึ้นรถออกเดินทาง บนรถทุกคนหันมองย้อนกลับไปเมื่อมองไปที่ร่างผอมบางที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังใบหน้าของทุกคนก็เต็มไปด้วยความชื่นชมและความเคารพ ไม่ใช่แค่ตัวประกันร้อยคนและทีมเจรจาอีกห้าคนแต่รวมถึงหลิวเทียนจั่วและคนอื่นๆแต่ละคนต่างก็รู้ดีว่าการช่วยเหลือตัวประกันในครั้งนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นความดีความชอบของซูเย่เพียงคนเดียว กลุ่มของหลิวเทียนจั่วทั้งเจ็ดคนถือได้ว่าเป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นซึ่งถ้าคิดดูดีๆพวกเขาไม่นับว่าเป็นผู้ช่วยด้วยซ้ำนี่หรือคือพลังของระดับโลกาเดิมทีพวกเขาที่มีฐานะเป็นถึงระดับเร้นลับก็ยังไม่อยากยอมรับอีกฝ่ายแต่ตอนนี้พวกเขายอมรับแล้วจริงๆซูเย่ยืนมองทีมเจรจาพาตัวประกันออกไปจากนั้นจึงหันกลับมองไปที่สนามรบ ได้เวลาสอนบทเรียนแล้ว ซูเย่แสยิ้มแล้วเคลื่อนตัวเข้าไปในสนามรบทันที ในตอนนี้สงครามของสองฝ่ายกำลังดูเดือดกองกำลังของรัฐบาลและกองทัพกบฏกำลังรบพุ่งกับอย่างบ้าคลั่ง เสียงปืนใหญ่ยังคงดังต่อเนื่องและภายใต้การยิงของกองทัพรัฐบาลฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏพลันยุ่งเหยิงแต่ถึงกระนั้นสิ่งนี้ก็ไม่สามารถปราบปรามกองทัพกบฏได้อย่างสมบูรณ์ นายพลการีมีผู้ฝึกยุทธขั้นสี่และห้าหลายพันคนซึ่งอาวุธปืนธรรมดาไม่สามารถทำร้ายผู้ฝึกยุทธเหล่านี้ได้เลย ประกอบกับฝั่งนายพลการีเองก็มียอดฝีมือขั้นแปดอยู่บ้าง ดังนั้นกำลังทหารของกองทัพกบฏจึงไม่อ่อนแอไปกว่ากองทัพของฝั่งรัฐบาลเลย แต่เมื่อมีซูเย่เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นนั้นผลของการต่อสู้ครั้งนี้ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ชิงซูเย่วิ่งเข้าไปในกลางสนามรบสะบัดมือออกทันทีกระแสปราณอันรุนแรงไหลออกมาจากฝ่ามือและกลายเป็นรูปลักษณ์ของดาบยาวคมกริบ แสงระยิบระยับจากดาบยาวราวกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกำลังส่องสว่างแสงสีเงินเปรียบเสมือนน้ำตกที่แผ่ไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทำให้ทั้งกองทัพรัฐบาลและกองทัพกบฏที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดต้องตกตะลึง จากนั้นไม่นานสีเงินส่องประกายแสงสีแดงไม่ไม่ใช่แสงสีแดงแต่เป็นเลือด เลือดที่สาดกระเซ็นจำนวนมากย้อมสีเงินยวงเป็นสีโลหิต เมื่อแสงสว่างดับลงสถานการณ์ในใจกลางสนามรบปรากฏขึ้นและมีผู้ฝึกยุทธฝ่ายกบฏขั้นสี่และห้ามากกว่าหนึ่งร้อยคนนอนอยู่บนพื้น เมื่อมองดูใกล้ๆพบว่าคนเหล่านี้ก็กลายเป็นศพไปหมดแล้ว ตายหมดแล้ว ฉากนี้ทำให้กองทัพกบฏอึ้งค้าง เมื่อมองไปที่ใจกลางของศพร่างหนึ่งมือถือดาบยืนอยู่กระแสปราณอันรุนแรงไหลทะลักออกมา ซูเย่ไม่ได้ซ่อนตัวอีกต่อไปเขายืนอยู่ต่อหน้าทุกคนและมองไปด้วยสายตาเย็นชา ใกล้ออกไปนายพลการีรองหัวหน้ากองทัพกบฏซึ่งถูกขัดขวางโดยนายทหารขั้นแปดสองคนของกองทัพรัฐบาลจู่ๆก็หันศีรษะและมองมาทางนี้ ชาวจีน เมื่อเห็นซูเย่ใบหน้าของการีก็แข็งค้างในทันใดจากนั้นแววเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้น เฝ้าตัวประกันชาวจีนให้ดีห้ามปล่อยไปแม้แต่คนเดียว เสียงของนายพลการีดังออกไป ไม่ต้องลำบากหรอก ซูเย่พูดเบาๆทุกคนได้รับการช่วยเหลือจากฉันแล้ว แค่แกน่าเหรอ การีหัวเราะอย่างดูแคลนเป็นไปไม่ได้ ให้ฉันเดานะ ซูเย่หัวเราะและถามที่แกแน่ใจว่ามันเป็นไปไม่ได้คงไม่ใช่เพราะตัวประกันบางคนถูกซ่อนอยู่ในแดนลับหรอกใช่ไหม หืม ใบหน้าของนายพลการีเคร่งขรึมลงหันไปมองทางเข้าสู่ดินแดนลับในพื้นที่สลัมทันที ฉันขอโทษจริงๆดินแดนลับนั้นมันเข้าถึงง่ายเกินไปแล้วฉันก็ช่วยชีวิตตัวประกันทั้งหมดมาแล้ว เสียงของซูเย่ดังขึ้นรวมถึงที่อยู่ในดินแดนภูผามหานทีด้วย อะไรกันนายพลการีจ้องซูเย่ตาเขม็งราวกับจะจับซูเย่กินลงท้อง แต่ในตอนนี้เอง ฟึบฟึบยอดฝีมือขั้นแปดของกองทัพรัฐบาลทั้งสองที่กำลังต่อสู้กับเขาพุ่งเข้ามาพร้อมๆกันขวางกั้นระหว่างการีและซูเย่ คนสองคนนี้อยู่ขั้นแปดหลอมสามทั้งคู่อ่อนแอกว่าการีแต่เมื่อทั้งสองคนร่วมมือกันทำให้การีทำอะไรไม่ได้ไปชั่วขณะหนึ่ง แม่งเอ้ย การีสบถเสียงดังสีหน้าของเขาก็ดูน่าเกลียดมากขึ้นในทันใดแดนลับคือไพ่ใบสุดท้ายของเขา ยอดฝีมือขั้นแปดหลอมสามที่ซุ่มซ่อนอยู่ในแดนลับก็คือกำลังคนที่เขาจัดวางไว้จุดประสงค์คือปรากฏตัวขึ้นเมื่อจำเป็นและโจมตีศัตรูให้ตาย ถ้าตัวประกันในแดนลับได้รับการช่วยเหลือจริงๆเท่ากับว่าไม้ตายของเขาก็ถูกเปิดเผยแล้วงั้นเหรอ ที่สำคัญที่สุดคือมหาผู้นำกองทัพรัฐบาลหายไปแล้วหรือว่ามหาจะไปแดนลับแล้ว ต่อสู้กับคนที่เฝ้าอยู่ที่แดนลับแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้การีพลันตื่นตะลึงและเขาก็หันไปมองรอบๆทันทีหาทางขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ผลลัพธ์ไม่เห็นแม้แต่เงาของผู้ใช้พลังชาวอเมริกัน กำลังหากองกำลังเสริมอยู่เหรอ ซูเย่เดาเจตนาของอีกฝ่ายและพูดด้วยรอยยิ้มผู้ใช้พลังของอเมริกา น่าเสียดายที่พวกเขามาไม่ได้แล้ว ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาดวงตาของการีรีลงและจ้องมองไปที่ซูเย่ทันที แกพูดอะไรมาไม่ได้คนจีนคนนี้ทำบ้าอะไรลงไป เขาได้เข้าร่วมการต่อสู้ในฐานที่มั่นตัวประกันในฐานที่มั่นได้รับการช่วยเหลือเมื่อไหร่กันไม่มีการเคลื่อนไหวที่ดินแดนภูผามหานทีแล้วตัวประกันที่นั่นจะได้รับการช่วยเหลือไปได้ยังไง แล้วก็แดนลับอีกฝ่ายค้นพบแดนลับได้ยังไง เขาเข้าร่วมกองกำลังกับรัฐบาลตั้งแต่ตอนไหนแล้วเขาไปช่วยตัวประกันทั้งหมดในช่วงเวลาสั้นๆได้ยังไง ตั้งแต่เรื่องปะทุขึ้นมันเพียงสามสิบนาทีเท่านั้นและสงครามระหว่างสองกองทัพเพิ่งจะเข้าสู่ขั้นที่ดุเดือดแต่ตัวเขากลับถูกหลอกลวงมาตลอด ความสงสัยมากมายผุดขึ้นในใจของการี ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว เป็นแก ไอ้คนจีนที่สมควรตาย การีเลิกคิดเรื่องต่างๆและส่งเสียงคำรามลั่นจากนั้นพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาพุ่งเข้าหาซูเย่ทันที กองกำลังของฝั่งรัฐบาลตกใจแต่ไม่ได้มาข้างหน้าเพื่อช่วยขวางมัน แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าพวกเขาร่วมมือกับจีนแต่พวกเขาไม่มีภาระหน้าที่ที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมในการสกัดกั้นการโจมตียิ่งไม่ต้องพูดถึงการีที่โจมตีเต็มกำลังเพราะความโกรธแค้นเลยด้วยต่อให้พวกเขาร่วมมือกันก็ไม่อาจต้านทานได้อยู่ดี หึ ซูเย่หรี่ตาลงเมื่อเขาเห็นว่ายอดฝีมือขั้นแปดของกองทัพรัฐบาลทั้งสองไม่ได้ช่วยเขาหยุดการี พลังจิตในร่างกายพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงมันหมุนไปอย่างรวดเร็ว อวัยวะภายในกระดูกของแขนขาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองในเวลานี้แม้กระทั่งบนผิวหนังก็ฉายไปด้วยแสงสีทอง วินาทีถัดมา พลักการีที่พุ่งโจมตีเข้ามาเปรียบเสมือนกับวัวที่คลุ้มคลั่งและกระแทกร่างกายของซูเย่โดยตรงจากด้านหน้าพลังมหาศาลที่มากพอจะถล่มภูเขาได้ปะทุออกมาส่งผลให้ซูเย่กระเด็นไปไกล พลักพลักพลักทะลุกำแพงหลายชั้นติดต่อกันและในที่สุดก็ตกลงไปในห้องหนึ่ง วินาทีที่ตกลงพื้นฝุ่นผงคละคลุ้งทะยานสู่ท้องฟ้า ฮึดขยะ การีพ่นเสียงดูถูกเหยียดหยามแค่ขั้นเจ็ดริอาจมาตะโกนใส่หน้าฉัน ระหว่างพูดหันหลังกลับและเผชิญหน้ากับกองกำลังรัฐบาลขั้นแปดทั้งสองคน แต่ตอนนี้เอง คลื่นมีเสียงอิดตกกระทบดังมา หืม การีขมวดคิ้วและหันไปมองทันทีเมื่อพบว่าไม่มีการเคลื่อนไหวในฝุ่นที่คละคลุ้งก็ยกยิ้มเยาะเย้ยทันที เมื่อมองย้อนกลับไปอีกครั้งกลับเห็นนายทหารขั้นแปดสองคนของกองทัพรัฐบาลกำลังมองไปทางอื่นในเวลานี้ซึ่งดวงตาของพวกเขาก็ได้ฉายแววความไม่เชื่อออกมา เมื่อเกิดความสงสัยในใจการีพลันหันไปมองทันทีสิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขาคือชายชาวจีนขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองที่เพิ่งถูกเขาโจมตี เขาไม่ตายเป็นไปได้ยังไง ชายหนุ่มขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองที่ถูกโจมตีด้วยพลังทั้งหมดจะไม่ตายได้ยังไงและไม่เพียงแต่ยังไม่ตายอีกฝ่ายยังพุ่งเข้าหากองทัพกบฏด้วย ฆ่ามันการีตะโกนสั่งอย่างโกรธจัด ชาวจีนในเมื่อแกวิ่งหาความตายด้วยตัวเองงั้นฉันจะฆ่าแกเองผู้ฝึกยุทธขั้นแปดฝั่งกบฏหัวเราะเยาะและเตรียมโจมตี อานสีเงินสะท้อนภาพอาชาขาวพุ่งทะยานดุจดั่งดาวตก ทันใดนั้นเสียงของซูเย่ก็ดังขึ้น วินาทีต่อมา กลุ่มของแสงสีเงินยวงปกคลุมร่างของเขาอย่างสมบูรณ์เปลี่ยนให้ตัวชายหนุ่มเป็นดั่งแม่ทัพในสนามรบที่ขี่อาชาขาวปลอดทำให้ความเร็วของซูเย่พุ่งสูงขึ้นในทันใด ชิงเสียงดาบที่สั่นสะเทือนทั้งผืนดินดังขึ้น เห็นเพียงแสงสีเงินแวบเข้ามา ผู้ฝึกยุทธขั้นแปดที่นำกองทัพกบฏถูกแสงสีเงินทะลุผ่านก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรได้แต่มองดูเลือดไหลทะลักราวน้ำพุออกมาจากหน้าอกของตัวเอง แสงสีเงินจางลงอย่างรวดเร็วร่างกายส่วนบนเอนเซ่ก่อนจะตกลงกระแทกพื้นอย่างแรง ตายแล้ว เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก คนจีนผู้แข็งแกร่ง ชั่ววินาทีราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งทุกคนต่างตกตะลึงกับฉากที่ปรากฏเบื้องหน้า สถานที่แห่งนั้นเงียบกริบโดยเฉพาะพวกกองกำลังกบฏ ยอดฝีมือขั้นแปดหลอมหนึ่งฝั่งพวกเขากลับถูกฆ่าโดยคนจีนขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองด้วยดาบเดียว เป็นไปได้อย่างไรเรื่องแบบนี้เป็นไปได้อย่างไรสายตาของทุกคนในกองทัพกบฏเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความประหลาดใจ แม้ว่าในเรื่องพลังการต่อสู้ผู้ฝึกยุทธจีนจะถูกจัดอยู่ในระดับสูงสุดแต่พลังการต่อสู้ของผู้ฝึกยุทธอัฟกันของพวกเขาก็ยังสามารถจัดได้ว่าอยู่ในระดับกลางขึ้นไป ความแตกต่างจะมากขนาดนี้ได้อย่างไร ขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองค่าขั้นแปดหลอมหนึ่งในหนึ่งดาบ นี่หรือคือพลังของผู้ฝึกยุทธจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่นานนี้ผู้ฝึกยุทธจีนคนนี้ถูกโจมตีอย่างหนักโดยนายพลการีแต่เขาไม่เพียงแค่ไม่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นแต่ยังบุกเข้ามาและทำเรื่องเหลือเชื่อเช่นนี้ได้อีก ไม่ใช่แค่สมาชิกกบฏทั่วไปเท่านั้น ไม่ไกลนักการีที่ยังคงสงสัยว่าทำไมซูเย่ถึงไม่ตายด้วยการโจมตีเต็มกำลังของตัวเองก็ต้องตกตะลึงอย่างมากเมื่อเห็นฉากตรงหน้า เป็นไปได้ยังไง การีตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ ชาวจีนผู้นี้ไม่เพียงแต่ไม่ถูกฆ่าทว่าเขายังหันอาวุธมาสังหารด้วย เป็นไปได้อย่างไร กองกำลังของฝั่งรัฐบาลก็ตกใจเช่นกัน ผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งของพวกมันตายแล้วฆ่าพวกมัน ขวัญกำลังใจของกองทหารฝั่งรัฐบาลเพิ่มขึ้นพวกเขาพากันตะโกนเสียงดังอย่างเร่งรีบ พวกแกสมควรตาย นายพลการีโกรธจัดและพุ่งตัวออกมาฆ่าซูเย่อีกครั้ง เขาจะต้องฆ่าคนจีนที่อยู่หน้าคนนี้ให้ได้ แต่ครั้งนี้ซูเย่แสยิ้มและไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายเลย พลังบาทศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่ชายหนุ่มตัดศีรษะผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามเขาก็พุ่งตรงเข้าไปในกลุ่มกบฏโจมตีอย่างดุเดือดและสังหารรอบทิศทันที นายทหารขั้นแปดฝั่งรัฐบาลทั้งสองคนมองหน้ากันก่อนพุ่งไปข้างหน้าเพื่อโจมตีนายพลการีทันที กระบวนท่าที่หนึ่งหนึ่งแสงคมดับปราบสิบสี่รัฐ กระบวนท่าที่สองอานสีเงินสะท้อนภาพอาชาขาวพุ่งทะยานดุงดั่งดาวตก กระบวนท่าที่สามสิบเก้าฆ่าคนพันลี้ไม่รั้งรอ แสงดับคมส่องไปทั่วท้องฟ้าทุกครั้งที่ซูเย่เคลื่อนไหวเขาก็สามารถกวาดล้างกลุ่มกบฏได้หลายสิบหลายร้อยคน ภายใต้การจู่โจมของซูเย่กองทัพรัฐบาลก็บุกโจมตีเช่นกัน กระบวนท่าที่สี่ ทุกคนร่วมกันโจมตีไปจนถึงใจกลางค่ายกบฏ ซูเย่ชักดาบออกมาหนึ่งร่างร่วมศึกสามพันลี้หนึ่งดาบดังหมื่นแม่ทัพ เสียงจบลงแสงดาบอันดุเดือดระเบิดออกกวาดล้างผู้คนนับร้อยในทันทีกบฏหลายหมื่นคนถูกซูเย่ฉีกเป็นชิ้นๆกองทัพรัฐบาลโห่ร้องลั่น เมื่อเห็นฉากนี้ผู้ฝึกยุทธขั้นหกและขั้นเจ็ดในกองทัพกบฏก็รีบวิ่งไปมาทุกทิศทุกทางเพื่อล้อมหมายสังหารซูเย่ทันที มาพอดีเลย เมื่อมองไปที่ผู้ฝึกยุทธฝ่ายกบฏขั้นหกขั้นเจ็ดซูเย่แค่นเสียงเย็นและสะบัดดาบยาวในมือของเขา กระบวนท่าที่ห้า คมเขียวออกจากฝักปราบชบาประดับท้องฟ้าสีครามด้วยดวงดาว เมื่อเสียงแผ่กระจายออกไปดาบยาวในมือของซูเย่พลันมีชั้นพลังงานสีเงินที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ระเบิดออกมาราวกับดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ปกคลุมภายในรัศมีห้าสิบเมตรโดยรอบ ในเวลาเดียวกันเส้นสีเงินปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆบนพื้นดูเหมือนรอยแตก ในตอนนี้เองยอดฝีมือขั้นเจ็ดและขั้นหกหลายร้อยคนถูกสังหาร ร่างจำแลง ซูเย่เอ่ยด้วยเสียงต่ำ ในเวลานี้ดาบยาวในมือของเขาก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหนึ่งแยกเป็นเก้าดาบปราณเก้าเล่มลอยอยู่เหนือหัวของซูเย่ ทำลายล้าง มือขวาควบคุมดาบแล้วตะโกนสุดเสียง ดาบยาวเก้าเล่มระเบิดพลังที่รุนแรงอย่างมากในเวลาเดียวกัน ไม่นานก็ฟันลงไปในเก้าทิศทางโดยมีซูเย่เป็นศูนย์กลางแสงสีเงินวาววับที่ปะทุจากดาบเก้าเล่มได้ห่อหุ้มร่างกายของซูเย่ และพื้นที่ทั้งหมดห้าสิบเมตรรวมถึงผู้ฝึกยุทธขั้นหกขั้นเจ็ดหลายร้อยคนที่กำลังจะล้อมโจมตีเขา ในแสงสีเงินยวงคมดาบได้ตกลงมา ชิงเสียงดาบที่แหลมคมดังสนั่นดาบยาวเก้าเล่มฟาดลงไปอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันก็โจมตียอดฝีมือขั้นเจ็ดขั้นหกรวมหลายร้อยคน วินาทีถัดมาสนามรบเงียบกริบ แม้ว่ายอดฝีมือขั้นเจ็ดและขั้นหกหลายร้อยคนจะตั้งรับพร้อมกันแต่พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของซูเย่ได้เลย ดาบสีเงินมีพลังทำลายล้างทุกสิ่งที่กีดขวางรวมทั้งผู้คนในชั่วพริบตาเดียวกองกำลังหลักของกองทัพกบฏก็ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ในสนามรบทั้งสองฝ่ายที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดต่างตกใจกับเสียงระเบิดขนาดใหญ่ แม้แต่นายพลการีที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดบนท้องฟ้าและนายทหารขั้นแปดสองคนของกองทัพรัฐบาลก็อดไม่ได้ที่จะหยุดในเวลาเดียวกันและมองไปยังใจกลางสนามรบ ทันทีที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนต่างตกตะลึง ในแววตาของกลุ่มกบฏทุกคนเห็นได้ชัดเจนว่าเผยแววความสยดสยองและความตื่นตระหนกที่ควบคุมไม่ได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ยอดฝีมือขั้นหกและขั้นเจ็ดหลายร้อยคนเพียงพริบตาเดียวก็ไม่เหลือแล้ว ปีศาจ เขาคือปีศาจ จิตใจของกองทัพกบฏทุกคนถูกโจมตีอย่างหนักแค่มองไปที่ซูเย่เท้าของพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะก้าวถอยหลังครั้งแล้วครั้งเล่าในใจเกิดความต้องการหันหลังหนี น่ากลัวเกินไป คนจีนคนนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เขาเป็นปีศาจเขาเป็นปีศาจมีเพียงปีศาจเท่านั้นที่สามารถฆ่าคนจำนวนมากในกระบวนท่าเดียว ในฐานะผู้นำของกองทัพกบฏครั้งนี้นายพลการียิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อเห็นฉากนี้และแววตาของเขาก็จ้องเขม็ง เป็นไปได้ยังไงเขาจะฆ่าคนจำนวนมากทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวได้ยังไง เมื่อมองไปยังร่างที่สังหารกลุ่มกบฏทั้งหมดแต่กลับไม่มีบาดแผลใดๆบนร่างกายของอีกฝ่ายใบหน้าของการีก็มืดมนอย่างมาก อีกฝ่ายเป็นแค่ขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองชัดๆเขามีพลังต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ได้ยังไง นี่คือผู้ฝึกยุทธจีนนี่หรือคือเหตุผลที่สหรัฐมองว่าจีนเป็นหนามยอกอก ในตอนนี้การีรู้สึกเสียใจในทันใด ฉันไม่ควรร่วมมือกับสหรัฐถ้าฉันร่วมมือกับจีนจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้การีก็รู้สึกโล่งใจโชคดีที่มีเพียงผู้ฝึกยุทธขั้นเจ็ดเท่านั้นที่มาหากผู้ฝึกยุทธจากจีนขั้นแปดสามคนจากทีมเจรจาก็มาด้วย เขาเกรงว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็คงเหลือเพียงซากศพบนพื้น วิ่ง ในตอนนี้นายพลการีมีเพียงความคิดเดียวในใจถ้าเรื่องแบบนี้แพร่กระจายออกไปจะต้องถูกหัวเราะเยาะอย่างแน่นอน ยอดฝีมือขั้นแปดหลอมสี่กลัวขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองและต้องการหลบหนี ขั้นแปดหลอมสี่ที่มีความคิดเช่นนี้ยังสามารถเรียกว่ายอดฝีมือได้หรือ แต่ตอนนี้เขาไม่มีโอกาสพลิกกระดานแล้วต้องวิ่งหนีเพราะหากเป็นแบบนี้ต่อไปเขาจะถูกสังหารตายแน่ หยุดหยุดให้หมดนายพลการีตะโกนอย่างเย็นชา เมื่อเสียงกระจายออกไปพวกกบฏที่สูญเสียศักยภาพในการต่อสู้ไปเกือบหมดเพราะหวาดกลัวต่างพากันถอยกลับไปข้างหลังอย่างรวดเร็วทันที กองกำลังของรัฐบาลทั้งหมดมองมาที่เขาอย่างสงสัย ออกมาให้หมด นายพลการีโบกมือด้วยใบหน้ามืดมน ปังปัง เสียงของประตูที่แตกกระจายดังต่อเนื่อง เห็นเพียงในห้องพักทุกห้องในสลัมกบฏบุกออกจากประตูและนอกจากกบฏเหล่านี้แล้วยังมีพลเรือนจำนวนมากอีกด้วย เพียงสามนาที ในสลัมทั้งหมดผู้คน สามสี่ หมื่นคนถูกจับไว้โดยกลุ่มกบฏที่หลบซ่อนและมารวมตัวกัน กลางอากาศ นายพลการียิ้มเยาะเย้ยหยันตอนนี้ไพ่ไม้ตายที่เขาเตรียมไว้ก่อนหน้าได้เผยโฉมออกมาแล้ว ชีวิตตัวประกันจำนวนมากเหล่านี้กองทัพรัฐบาลจะกล้าละเลยงั้นหรือ ฮึยฮึย เมื่อมองดูผู้คนในสลัมที่รวมตัวกันใบหน้าของการีปรากฏความเย้ยหยันออกมาและในขณะเดียวกันเขาก็หยิบอาวุธที่เหมือนระเบิดออกมา นี่คืออาวุธเวทชิ้นส่วนดาวตกที่ฉันได้มาจากดินแดนภูผามหานที การีถือมันเอาไว้บนฝ่ามือและมองไปที่ฝ่ายตรงข้ามขั้นแปดสองคนก่อนจะพูดเยาะเย้ย พลังของอาวุธเวทนี้มีขนาดไม่ใหญ่และมีผลปานกลางต่อผู้ฝึกยุทธแต่สำหรับคนธรรมดามันคืออาวุธร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตได้ เมื่อมันปะทุรังสีที่แผ่ออกไปสามารถครอบคลุมทั้งเมืองคันกินในทันทีและใครก็ตามที่กล้าลงมือฉันจะปล่อยให้ทุกคนในเมืองคันกินทั้งหมดถูกฝังไว้ด้วยกัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ดังออกมาสีหน้าของยอดฝีมือขั้นแปดทั้งสองเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันทั้งคู่หันมองดูคนหลายร้อยคนในสลัมทันทีเห็นได้ชัดเจนว่าแต่ละคนดูเศร้าหมองตื่นตระหนกและหวาดกลัว ทางด้านกองทัพรัฐบาลทุกคนต่างตกใจไม่มีใครคาดคิดว่ากองทัพกบฏจะนำคนจำนวนมากจากสลัมมาเป็นตัวประกัน ในตอนนี้กองทัพรัฐบาลไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า การีระเบิดเสียงหัวเราะใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีก่อนจะชี้ไปที่กองทัพของรัฐบาลและพูดเยาะเย้ยทุกคนถอยออกไปให้หมดไม่อย่างนั้นอย่าโทษฉัน ถอย ยอดฝีมือขั้นแปดทั้งสองขมวดคิ้ว กองทัพรัฐบาลไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ก็ไม่ยอมถอยนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำลายกองทัพกบฏจะปล่อยให้หลุดมือไปเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้สีหน้าของการีเคร่งเครียดขึ้นทันทีอีกฝ่ายจะไม่ถอยหรือ ในกลุ่มคนสีหน้าของซูเย่เย็นชา จับคนธรรมดาเป็นตัวประกันมันไม่มีความเป็นมนุษย์เลยจริงๆซูเย่ใช้ร่างจำแลงอย่างเงียบๆและซ่อนลมหายใจของเขาโดยสมบูรณ์ซ่อนตัวอยู่ในความมืดสังเกตสถานการณ์โดยรอบอย่างใจเย็นและระมัดระวัง สังเกตไปได้สักพักซูเย่พบว่าพื้นที่สลัมอยู่ใต้การีโดยตรง ภูมิประเทศในสลัมนั้นซับซ้อนมากมีอาคารสูงสั้นกว้างและแคบรวมถึงตรอกแคบต่างๆมากมายภูมิประเทศนี้เหมาะที่สุดสำหรับการปกปิดซ่อนเร้น เมื่อคิดได้ดังนี้เขาก็ถอยกลับอย่างเงียบๆใช้ฝูงชนเป็นเกราะกำบังไปที่หลังบ้านแห่งหนึ่งแล้วหายตัวไปในพริบตา เมื่อปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็อยู่ในพื้นที่สลัมแล้ว จากนั้น เคล็ดวิชาห้าธาตุ ซูเย่ใช้วิชาห้าธาตุต้องห้ามอย่างเงียบเชียบทันใดนั้นมุดเข้าไปใต้พื้นดินและมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่ผู้คนในสลัมถูกปิดล้อมไว้อย่างรวดเร็ว เขาหยิบหยกปราณออกมาอย่างต่อเนื่อง ภายในสถานการณ์ที่ไม่มีใครรู้ตัวเขาจัดวางค่ายกลกำแพงป้องกันไว้รอบๆผู้คนในสลัมทันที ในตอนที่กำลังจะเปิดใช้งาน ทันใดนั้นเอง บูม เสียงระเบิดดังขึ้นเห็นเพียงร่างที่เต็มไปด้วยเลือดกระเด็นออกมาจากถนนที่ว่างเปล่าในพื้นที่สลัม เมื่อจ้องดูชัดๆคนคนนี้ก็คือผู้นำกองทัพรัฐบาลมหา แม้ว่าร่างของเขาจะเต็มไปด้วยเลือดแต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลย การีที่กำลังมองหาซูเย่เมื่อเขาเห็นมหาสีหน้าของเขาพลันเปลี่ยนไป เมื่อเห็นร่างของมหาที่ปกคลุมไปด้วยเลือดไม่ต้องคิดก็รู้ได้ทันทีว่ากำลังคนของตนเองที่ซ่อนอยู่ในแดนลับถูกฝ่ายตรงข้ามเอาชนะแล้ว ยอดฝีมือขั้นแปดหลอมสามที่เขาชักชวนมาอย่างยากลำบากถูกมหาสังหารแล้วเป็นแน่ ใบหน้าของการีเปลี่ยนไปอย่างมากในขณะนี้ มหาพาคนของแกออกไปทันทีหลังจากที่แกจากไปฉันจะพาคนของฉันออกจากพื้นที่คันกิน การีจงใจยกชิ้นส่วนดาวตกขึ้นและเอ่ยต่อรองกับมหา ถอย หลังจากฟังคำอธิบายเกี่ยวกับชิ้นส่วนดาวตกจากผู้ใต้บังคับบัญชาขั้นแปดทั้งสองคนมหาก็ใส่แย้ยิ้ม กองทัพรัฐบาลของเราจะเดินหน้าอย่างกล้าหาญและจะไม่ถอย มหาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยการต่อสู้ย่อมมีคนจำนวนมากเสียสละในสนามรบต่อให้เสียสละอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรดีกว่าปล่อยให้พวกมันไป เมื่อได้ยินประโยคนี้ชาวสลัมหลายหมื่นคนตกตะลึงในทันที รัฐบาลจะทิ้งเรางั้นเหรอใบหน้าของพวกเขาว่างเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า การีเยาะเย้ยเสียงดังและพูดกองทัพรัฐบาลแสนดีที่แท้แล้วกองทัพรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของความยุติธรรมก็เหมือนกับกองทัพกบฏของเราความยุติธรรมอะไรรัฐบาลอะไรจอมปลอม ใต้ดินในพื้นที่ยากจน ซูเย่ที่กำลังตั้งค่ายกลเขาขมวดคิ้วในพลันเมื่อได้ยินการสนทนาระหว่างทั้งสองฝั่งเพราะนั่นมันพลเรือน สามสี่ หมื่นคนเชียวนะ กองทัพรัฐบาลอัฟกันบอกว่าเสียสละก็ต้องเสียสละงั้นเหรอชีวิตของผู้คนมากมายไม่มีค่างั้นเหรอ